อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพา
ไปพินไปขี่หมู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทราเธอไม่เกิดมามาจมพิษหนู อยากเป็นคาถาคาถาจะเสกพี่มาไปเป็นไมบูดิวโด ดิวโดโอ้โหโอ้โห ใช่ใช่ร้องเพลงนี้หรือเปล่าจ๊ะเออใช่จ้ะเนาะหรือว่าเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเออรู้สึกว่า สนุกเนาะเพลงนี้อืม เนาะอ่ะเอาร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่โอเค เห็นเจ้าหญิงจัสมินเธอจะพี่ฟินขี่พรมกับหนู จะพาพี่เป็นนิทาน <laughs> มาจุมพิษหนู อยากเป็นเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาไปให้เป็นไมบู ดิวโดดิวโดโอ้โหโอ้โห อ้าวแล้วก็ไม่เปิดภาพนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ลัคนาราศีเมษเราให้ชื่อว่า อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่อ่านะครับลัคนาราศีเมษน้องอยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่อ่าใช่ปะวะเออใช่แหละ <laughs> แล้วมาดูกันนะครับว่า ดิวเมื่อกี้ใครพูดดิวโดดิวโดเออไม่ได้พูดนะเมื่อกี้อากิดงอากิโดอ่าประมาณนั้นเนาะไม่ใช่ดิวโดนะอืม ลัคนาราศีเมษครับตั้งลัคนากันเลยละกันนะลัคนาราศีเมษนะครับผมในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะมาดูกันดาวดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนตั้งแต่ สิบแปด ตุลาจนถึงประมาณ สิบเจ็ด พฤศจิกาถือว่ามันดีกว่าในเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาดาวอาทิตย์นั้นตกอยู่ในเรือนของอริถูกไหมครับเพราะนั้นเมื่อตกอยู่ในเรือนของอริมันก็มีอุปสรรคในเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบแต่ตอนนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาแล้วอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นนิดเป็นนิดมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามี เพื่อนมาเบียดเบียนญาติมิตรมาเบียดเบียนมีงานของคนอื่นเข้ามาให้เราทำมากมายจนเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะบอกว่ามีผู้อุปถัมภ์ที่ไม่ยั่งยืนแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีผู้อุปถัมภ์ไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์กลายไปเป็นอริถูกไหมเพราะนั้นถือว่าการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าน่าจะดีกว่าเดิมเพียงแต่คุณจะต้องปรับความรู้สึกของคุณว่าโอเคนะบางสิ่งบางอย่างที่ทำเนี่ยเราก็ทำไปเพื่อสังคมมองโลกในแง่ดีอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นนกาทีฟมองเป็นเรื่องของความเบียดเบียนอะไรมากมายเนาะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะครับในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานน่าจะดีขึ้นในเรื่องของความรับผิดชอบน่าจะมีอะไรโกยเข้ามาเต็มที่เลยนะครับนะเฮอร์ไมโอนี่ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าคนลัคนาราศีเมษเองจริงๆเนี่ยมันติดอะไรครับมันติดราหู ราหูที่ทับลัคนาอยู่นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองมีเกณฑ์ที่จะมีคนแปลกแหวกแหกเข้ามามีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วราหูเองตอนนี้เป็นมรณะอยู่นะครับมรณะแปลว่าอะไรครับแปลว่าเสื่อมสลายหายไปก็แปลว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับใครมากมายเนาะเป็นไปได้ที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นนิดไงคือมีงานมาเยอะแยะมากมายมีงานที่ฉันไม่ควรจะต้องรับผิดชอบแต่ฉันก็ต้องรับผิดชอบแต่พอราหูย้ายเข้ามาเป็นมรณะในนวางปุ๊บคุณก็เลยรู้สึกว่าเมื่อมีอย่างนู้นมีอย่างนี้มาเยอะแยะมากมายฉันเองก็เลยไม่ค่อยอยากจะ อีนางขังขอบอะไรฉันก็มีชีวิตของฉันอยู่ไปไม่อยากจะไปวุ่นวายอะไรมากมายประมาณนี้นะครับหรือถ้าบอกว่าราหูทับลัคนามีเกณฑ์จะเจอคู่ครองมีเกณฑ์จะเดินทางไปอยู่ในเรือนของมรณะก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลได้ไหมตรงนี้เป็นเรือนอะไรครับไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำเรือนน้ำครับก็คือไปพวกหมู่เกาะเจแปนเกาหลีเนาะไปดูเขายิงจรวดใส่กันที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ประมาณนี้ <laughs> มึงจะไปทำไมวะอืม <laughs> ก็ไปดูพลุไงอืมเนาะก็แบบว่าไปดูดอกไม้ไปดูแบบว่าเอ่ออะไรนะดอกไม้บานใช่ไหมครับฤดูของเอ่อซากุระซากุระใบไม้เปลี่ยนสีอ่าประมาณนั้นเนาะก็ตรงนี้เป็นแดนอังคารเป็นแดนอังคารอังคารสีชมพูใช่ไหมอังคารก็คืออะไรที่เล็กๆเป็นหมู่เกาะได้ไหมได้แล้วอยู่ในเรือนน้ำด้วยนะครับเรือนกลางน้ำเพราะนั้นน่าจะไปญี่ปุ่น เนาะคนลัคนาราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์ที่จะไปญี่ปุ่นอ่ามีเกณฑ์ที่จะแบบว่าไปอะไรที่เป็นแบบว่าประเทศอยู่กลางน้ำหรืออะไรที่แบบเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปญี่ปุ่นไม่ได้นะไปนี่เลยท่าน้ำ ท่าน้ำนนท์อืม <laughs> โคตรใกล้เลยถ้าท่าน้ำนนท์ไม่ได้ทะเลกรุงเทพ โอเคปะบางแสน เจ็ดสิบล้านคนอยู่ที่บางแสนไม่ใช่คนไทยมีเจ็ดสิบล้านคนล้านคนอยู่ที่บางแสนแต่อีกห้าล้านคนอยู่ที่พัทยา <laughs> ใช่ป่ะเมื่อวานนี้วันหยุดอ่าประมาณนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารอยู่ในเรือนของศาสตร์ชะเนาะเป็นเรื่องของคนรอบข้างมีความกล้าความขยันแต่อังคารมันมนอยู่เพราะนั้นก็บางทีก็อยากจะทำบางทีก็ไม่อยากจะทำบางทีก็อยากจะพูดอยากจะคุยอะไรประมาณนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีเมษแหละจะมีการในการเดินทางนะครับประมาณนี้ราหูเองตกทับลัคนาเนาะแล้วก็ย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะนะครับก็ถือว่าน่าจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลหรือว่าหลีกความวุ่นวายที่มีอยู่ในชีวิตประมาณนี้ดาวเสาร์ตกอยู่ในเรือนของกัมมะเนาะการงานสองปีที่ผ่านมาจะถึงสองปีครึ่งแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นความรับผิดชอบนะครับแล้วเสาร์ไปอยู่ไหนครับเสาร์ไปอยู่ในเรือนของสหัชชะ ก็รับผิดชอบกับคนรอบข้างรู้สึกทำไมอะไรอะไรก็ตัวฉันอย่างเดียวเลยนะครับประมาณนี้ดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของวินาศเป็นสิ่งหนึ่งที่คนลัคนาราศีเมษต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนั่นเอง เนาะสุขภาพของตัวเองสุขภาพของพ่อสุขภาพของผู้ชายในบ้านตกวินาศแล้ววินาศไปทางไหนวินาศไปอริด้วยพอมันเป็นวินาศแล้วมันมาอริเห็นไหมมันก็สามารถจะบอกบางสิ่งบางอย่างได้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหาสุขภาพของคนในบ้านทำให้ฉันไม่สามารถที่จะทำงานทำการได้ประมาณนี้หรือว่าผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราเขาไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายกับเราหรือเขาเข้ามาเป็นอริกับเราได้ไหม ก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะหรือถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของการเรียนต่อล่ะพฤหัสเป็นเรื่องของการเรียนต่อการศึกษาตกวินาศวินาศแล้วแปลอริแปลว่าตอนนี้หัวมันไม่เอาอะไรเลยเนาะเรียนไปก็ปวดหัวมีผัวยังดีกว่าอืมประมาณนั้นเพราะอะไรเพราะผัวรออยู่ตรงนี้แล้วเป็นแปดราหู แต่ราหูตอนนี้ตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะผัวก็ยังไม่เอาอืมเพราะนั้นก็ตัดหัวทิ้ง <laughs> นี่เขาทำนายอะไรของเขาว่าเออเออมีคนเข้าใจแหละเออเพราะว่ามันเป็นการทำนายขั้นเทพมากเลยเนาะเขาต้องเข้าใจเพราะว่าพฤหัสนั้นคือเรื่องของสติปัญญาตกวินาศเพราะนั้นการใช้สติปัญญาของคุณยังตกวินาศอยู่แล้วไปเป็นอริเพราะนั้นอย่าอีโก้สูงมากเกินไปในชีวิตส่วนราหูเองทับลัคนาแล้วไปตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะนั้นก็การใช้ไหวพริบบางทีเราก็อยากจะใช้ไหวพริบบางทีเราก็ไม่ใช่ไหวพริบบ้างเพราะนั้นก็คือการเล่นตามเกมนั่นแหละโอ้ยยังอาจจะตายดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของกดุมภะแปลว่าถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเรื่องของการเงินนั่นคือจะยิ่งใหญ่มากแล้วการเงินได้มาจากไหนได้มาจากกรรมะของคุณนั่นแหละการทำงานของคุณเห็นไหมที่ยิ่งคุณคิดใหญ่มันก็ได้ใหญ่แต่มนุษย์ยูบางทีก็แปลว่าศูนย์เลยก็แปลว่าถ้ามันไม่มีเงินมามันก็ไม่มีเงินมานะเพราะฉะนั้นเราแปลความของดวงดาวเราแปลได้ทั้งสองด้านอย่าไปแปลว่าด้านดีเข้าข้างตัวเองเสมอไปถูกป่ะไอ้เข้าข้างตัวเองบางทีมันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะถูกต้องแต่พอมันบอกว่าแม่งคิดลบนะลบชิบหายเลยถูกป่ะ การดูดวงมาเป็นอย่างนี้มาตลอดอ่ะเออทำไมแบบว่าเขาทำนายว่าโอ้ยถูกอุ้ยดีอุ้ยถูกหวยนู่นนี่นั่นอุ้ยจะได้เงินก้อนใหญ่ทำไมหนูไม่ได้เลยก็มึงได้แล้วแต่พอแบบว่า โอ้ยจะแบบว่าต้องโทษทุกต้องแบบว่าเสียเงินนู่นนี่นั่นพอนิดเดียวอุ้ยกูเสียแล้วอืม เออนั่นแหละมันคือความรู้สึกของคนเรื่องดีบางทีไม่จดจำบางทีไปจดจำในเรื่องที่แบบว่าไม่ค่อยดีเนาะเหมือนกับคนถูกมาทำถูกมาตลอดชีวิตพอทำผิดครั้งเดียวแม่งก็ผิดตลอดเลยประมาณเนี้ย มันคือตรรกะที่แบบว่าคนเรามองข้ามไปนะครับประมาณนี้เนาะเพราะนั้นมฤตยูอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินถ้ามีเข้ามานั่นคือก้อนใหญ่จากอะไรครับจากสิ่งที่คุณได้ทำงานนั่นเองเนาะเป็นกัมมะแต่ถ้ามันไม่มีเข้ามาเลยมันก็มาจากกัมมะก็คือคุณไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน นะความคิดใหญ่ความตั้งใจเป้าหมายในชีวิตเออวางแผนไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ดาวอังคารสหชะเรียบร้อยแล้วเนาะดาวเกตสุภะความสุขความเจริญความคิดนั่นคือคุณมีไอเดียสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นแล้วอังคารก็จะโยกเข้าไปหาเล็งเข้าไปหาดาวสหชะอังคารทำให้คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนรอบข้างหรือคนรอบข้างอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้นะครับแต่ผมมองก็เหมือนเดิมแหละมองเหมือนเดิมแหละตัวเองนั่นแหละต้องไปช่วยเขานั่นคือสิ่งที่แบบบางคนก็คิดถูกปะเวลาเขามาช่วยเราเราก็ไม่ค่อยคิดหรอกแต่พอเราไปช่วยเขาปุ๊บ เออเป็นบุญคุณนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของการที่จิต mindset ของเราจะคิดแบบนั้นนะครับเพราะนั้นก็คิดวางแผนแล้วก็ดาวเกตอยู่ในเรือนของพินทุบาทถูกไหมสุภาพเป็นพินทุบาทเพราะนั้นคิดมากคิดเยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้าคิดให้ดีนั่นคือการใช้ดาวเกตเป็นไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็ทำงาน สองสาม อย่างพร้อมๆกันไปนะครับดาวพุธเองตกอยู่ในเรือนของอรินั่นคือต้องระวังในเรื่องของปากนะครับปากนะครับต้องเอาเข็มมาเย็บปากนะครับผมอ่าช่วงนี้เนาะ ดาวศุกร์ตกอยู่ในเรือนของอริในเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้จะกลายเป็นควายนะครับอืม <laughs> นะเพราะว่าดาวศุกร์มันตกอริไงเรื่องของความรักมันก็จะกลายเป็นแบบว่าอืมอุปสรรคในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินจนด้วยเสื้อผ้าก็จะขาดวินนะครับประมาณนี้เนาะอืม ต้องต้องใช้ผ้าแบบปะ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 อะไรเงี้ยเหมือนขอทานเนาะอืมเงินก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เอาเงินไปเล่นหวยหมดอะเอเฮอมาเอลนี่อ่ะอืมกูว่าอย่างนั้นแหละอืมประมาณนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ <laughs> คนลัคนาราศีเมษจะเป็นแบบนี้นะอ่ะไปดูต่อเลยในช่วงต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างครับอ่ะเนาะในช่วงต่อไปก็คือช่วงที่สองนะครับก็คือยี่สิบเอ็ดตุลาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วถูกหวยกันบ้างหรือเปล่าล่ะคนลัคนาราศีเมษเนี่ยอ่านะครับเพราะนั้นถือว่าดีครับถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าเป็นเกษตรบดีในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนจากที่มันเป็นอริอะจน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 อะเอาออกเอาออกอืมเอาออกเอาออกเอาเสื้อผ้าออกไปซื้อเสื้อใหม่ใส่อ่านะซื้อเสื้อใหม่ใหม่เขาอะเขาที่สวมอยู่เอาออกอืมเนาะเอาไปให้คนอื่นสวมแทน <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าฉันจะดูมีความรักเพราะนั้นฉันจะต้องติดปีกกามเทพเออนะฉันจะต้องปิดติดปีกกามเทพฉันจะต้องเป็นโอ้ย กามเทพ เนาะจริงๆต้องเป็นปีกสีขาวนะอืมเนาะฉันก็ต้องมีแบบหัวกามเทพนิดนึงอ่าแล้วก็แบบว่าแววตาเนี้ยคือแบบว่าตาบอดไงอืม <laughs> เนาะตาบอดไงอืมตาบอดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะบอดอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่า ตาบอดเพราะความรักเออหัวใจก็จะเต้นเร็วฟังเสียงหัวใจฉันฉันสิอ่าเนาะได้ยินเสียงของหัวใจของฉันไหมอ่าประมาณนี้ในนิ้วตรงนิ้วก็อาจจะมีแหวนเพชรเนาะ เม็ดเบลเลอร์เชียอืมประมาณนั้นเนาะทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนาะก็เอามาใส่ให้มันดูสวยดูดีนะครับประมาณนี้เนาะอืม สร้อยเส้ยอะไรเข้ามาใส่นิดนึงอ่านะประมาณนั้นจะได้ดูสวยนิดนึงเนาะถ้ามงตรงนี้ไม่โอเคนะเอาตรงนี้อืมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยดาวพุธมันจะย้ายมงก็จะลง อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮอร์ไมโอนี่จ้ะมงจะลงจ้ะอืมเนาะเปลี่ยนจากเขานั้นเป็นมงอ่าอือ เนาะ มิสแกน ปีนี้ได้แก่ เฮอร์ไมโอนี่ลัคนาราศีเมษอืมประมาณนั้นนะครับผมคุณจะได้รับเรื่องของการเจรจาทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานของคุณด้วยแต่อย่างที่บอกครับว่าอาทิตย์เป็นนิดเนาะบางทีได้งานบางอย่างอาจจะแบบไม่ได้ถูกใจมากมายทำไปก่อนเถอะทำไปก่อนเถอะเพราะเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็ <laughs> ลาออก <laughs> นะครับโอ้ยนี่คุณทำนายหรือคุณด่าเขาเนี่ยอืมเอา เจ๊เอ๋ถามมาว่าเนี่ยเดือนนี้จะได้งานไหมคะอ่านี่ไงดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาแล้วเป็นนิดนะเออสี่หนึ่งก็แปลเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเนาะเจ๊เอ๋มันแอบฟังอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นลัคนาราศีของเจ๊เอ๋เนาะเพราะนั้นมีงานเข้ามาจริงเอาไหมเอาไปก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าเดือนหน้าตกมรณะเดี๋ยวก็ลาออกครับ <laughs> แล้วก็ไปเข้าเดือนใหม่เดือนสุภาพกลับมาแล้วก็ลาพักไปโปรเบชั่นตรงช่วงนี้สามเดือนนะเจ๊เอ๋ตามนี้แหละอืมอ่ะไปต่อที่ช่วงที่สี่กัน ช่วงที่สี่เป็นไงบ้างอ่ะอ่าช่วงที่สี่ก็คือดาวพุธย้ายทีเนี้ยเห็นไหม <laughs> พอเมื่อกี้ได้งานมาปุ๊บดาวพุธมาเป็นมรณะปากเสียอืม ปากเสียไปทะเลาะกับใครไป ไปทะเลาะกับผู้ใหญ่แก่ๆไปทะเลาะกับอัครบดีอืมห้าศูนย์แปลว่าคณบดีเพราะเจ๊เอ๋ไปทะเลาะกับคณบดีเขาเลยไล่มึงออกอืมแค่นั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นดาวพุธตกอยู่ในเรือนของมรณะตั้งแต่ประมาณเก้าพฤศจิกาจนถึงประมาณยี่สิบเจ็ดพฤศจิกานะเสิร์ชด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดของตัวเองหรือว่าการเจรจาค้าขายจะลดน้อยถอยลงไปหรือว่าต้องไปเจรจาค้าขายในแดดไกลประมาณนั้นแล้วก็ไปต่อที่ช่วงสุดท้ายคือช่วงที่ห้าดาวศุกร์ย้ายเห็นไหมพอลาออกปุ๊บ พอไปไอ้นู่นครับปุ๊บความรักมันก็ไม่ดูดีแล้วจากเกษตรบดีมันก็กลายเป็นปะแล้วตกอยู่ในเรือนของมรณะไปแล้วเนาะหัวมันก็จะเหม็นนิดนึงนะครับเอามงออกอืม เอามงนางออกอ่าเอาขี้หมาใส่เข้าไปแทน เอาขี้หมาใส่เข้าไปแทนแล้วก็มีแมงวันอืมเนาะบินตอมหัวอยู่โอ้ความรักของนางไม่ค่อยสู้ดีการเงินก็ไม่ดีการเจรจาค้าขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันดูหัวเน่าๆนิดนึงอ่ะอ่ะช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอยู่ในช่วงนี้แหละนะคนลัคนาราศีเมษแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายแล้วก็ย้ายเข้าสู่พระอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับอดทนหน่อยนะคนลัคนาราศีเมษอ่ะไปดูเรื่องไพ่กันเลยก็หนึ่งสองสามสี่ห้าไพ่ของคนลัคนาราศีเมษเรื่องของการงานอ่าไม่ใช่นี่การงานของคุณได้เดอะดากอนเลยโอ้โห นั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิแม้ว่าจะเป็นนิจก็ตาม emergent นะครับ emergent นั้นแปลว่าการโผล่ตัวปรากฏร่างออกมา แสดงว่าสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของการงานเจ๊เอจะต้องได้งานแน่นอนนะครับ ไปดูเรื่องของการเงิน การเงินก็บอกว่าเป็น awareness awareness ก็คือเรื่องของการตักเตือนเรื่องของการที่พึงระวังเอาไว้ เพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการเงินของคุณเอาไว้ นกเวนมันจะเป็นนกที่บอกในเรื่องของเอ่อการอย่างอะไรแบบนี้แบบว่าสัญชาตญาณของการที่แบบรับรู้ได้การระแวดระวังประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของความรักล่ะ ความรักเขาบอกเป็น direction นะก็คือมีทิศทางของมันเอง อาจจะบอกว่าช่วงนี้ดาวความรักของคุณอาจจะไม่ได้สดใสมากมาย เพราะว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็นค้างคาวห้อยหัวลงเนาะบางทีเราจะต้องมองความรักในอีกแง่มุมหนึ่ง เช่นเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยได้กันก็เป็นแฟนกัน เดี๋ยวนี้ได้กันก็เป็นเพื่อนกัน เนาะเอาไปดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพเขาบอกเป็น malefic นะ malefic ก็คือตัว goblin goblin เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการมุ่งร้าย เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพตัวเองนะมันตรงกับอะไรอ่ะมันก็ตรงกับดาวพฤหัสเมื่อกี้ไงที่อยู่ในเรือนของวินาศเห็นไหมครับมันอยู่ในเรือนของวินาศเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษคุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเลยนะครับมันเป็นการมุ่งร้ายก๊อปปิ้นนะเราได้ไพ่ใบนี้มาไพ่ใบนี้ก็ตอบเรื่องของการมุ่งร้ายมุ่งร้ายเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาครับคนลัคนาราศีเมษนั่นคือเป็น custodianship นะครับผมนั่นหมายถึงตัวโนมพวกนี้จะเป็นพวกที่เฝ้าสมบัติหรือเป็นพวกปู่โสมนะเป็นพวกคนแคระนะครับเพราะนั้นคนแคระเฝ้าสมบัติเนาะเอ่อจะแปลว่าอะไรดีอะแปลว่าอะไรดีในสิ่งที่ของคุณที่คุณปรารถนานะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นลักษณะของ magical guardian of the fauna and the flower นะครับ warden of the nature mystical power นะครับ defender of the magic and the keeper of the earth journey within into the restore and the rebirth นะครับ I call upon the genome to assist me to harness the, this power so mote in be it be นะ แปลว่าไม่รู้ <laughs> อ่ะ <laughs> มึงไปแปลกันเอง สวัสดีครับ